ก็สวัสดีครับผมวันเสาร์ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอันนี้ก็เป็น Vios นะ Vios ตัว J นะครับ ตัว J ตัว J สองพันสิบสามนะผมอันนี้ดูปีที่ตรงนี้นะครับใครอยากรู้ว่ารถตัวเองปีอะไรนะพวก โตต้ายาริส Vios นะ มันจะบอกปีผลิตนะเป็นเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์สีนะสองหนึ่งแปดนะครับ กระจกเดิมนะผมตัว J ก็จะเป็นเนี่ยการโยกนะครับเป็นตัวแมนนวล นี่ตัวแมนนวล ซ้ายขวา อันนี้ก็จะมีช่องนะสำรองไว้ใส่สวิตช์นะครับ เป็นตัวแมนนวลนะ โอเคอันนี้ลูกค้านะลูกค้าเป็นคน ซื้อกระจกมานะเป็นคนเบิกหากระจกมาเองนะผมมีกระจกกับสวิตช์นะจะมาให้ผมติดตั้งให้ผมก็จะเตรียมไว้นะผมเป็นชุดใส่ไฟ ก็เป็นฝาปิดนะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จนะผมจะให้ชมอีกทีนึงนะครับโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมงานเปลี่ยนกระจกมองข้างนะ Vios ตัว J นะสองพันสิบสามนะครับ ก็เรียบร้อยผมไฟเลี้ยวเลยติดนะ นี่ตัว J นะตัว J สองพันสิบสามนะนี่กระจกเดิมนะครับ ตัวการโยกนะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่พับออโต้นะครับ สวิตช์นะสวิตช์กับกระจกนะลูกค้าเป็นคน หามาเองนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสี่โมงนาทีนะลูกค้ามาถึงก็ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะก็ใช้เวลาเปลี่ยนประมาณ หนึ่งชั่วโมง ปรับเลนกระจกนะครับ โอเคทำงานครับผม เลี้ยวนะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะโอเคเรียบร้อยครับ กระจกมองข้างผมติดต่อสอบถามได้ผมรับจบให้นะครับช่างกอบชลบุรีนะอันนี้ก็ สมุทรปราการนะครับเป็น ดีแม็ก ตัว เอส นะก็มาต่อคิวเรียบร้อยนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับผม ติดต่อสอบถามครับผมช่างกอบนะรับจบให้เรื่องกระจกมองข้าง เรียบร้อยขอบคุณครับ